สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับวันที่18พฤษภาคมวันนี้นะครับที่เมืองกวางจูประเทศเกาหลีใต้มีการจัดกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์การลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตยของประชาชนชาวเกาหลีใต้เมื่อ37ปีที่แล้วนะครับคือวันที่18พฤษภาคม2523นะครับแล้วรวมทั้งวันนี้ที่เมืองกวางจูก็มีการจัดกิจกรรมรำลึกนะครับมอบรางวัลน,นะครับ สิทธิมนุษยชนกวางจูประจำปี2,560นะครับซึ่งปีนี้ไผ่ดาวดินหรือว่า,าจตาุพัฒบุญพัทรรักษาผู้ต้องหาคดี112และนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในประเทศไทยนะครับก็ได้ถูกคัดเลือกให้ได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่และสงคุณค่านี้นะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่และน้องสาวของไผ่ดาวดินก็เดินทางไปรับรางวัลน,นี้ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะไปพูดคุยความรู้สึกของคุณพ่อและคุณแม่ของไผ่ดาวดินนะครับที่อยู่ที่เมืองกวางจูในขณะนี้นะครับหลังจากที่ได้รับรางวัลน,นี้แล้วจะพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับครับขอบคุณนะฮะคุณพ่อวิบูรณ์บุญพุทธร,รักษาบุญพัทรรักษานะครับซึ่งก็ได้เดินทางไปรับรางวัลน,นี้แทนไผ่ดาวดินที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปรับรางวัลได้นะครับเล่าให้ฟังบรรยากาศ ที่รับรางวัลเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างครับอบรรยากาศดีมากนะฮะคนคเต็มห้องแล้วก็คนผู้จัดเนี่ยเขาก็ได้ให้รายละเอียดและก็ให้ความสำคัญกับภัยดาวดินมากาเขารู้ว่าไม่ได้มาแล้วพ่อแม่มาเขาก็จัดให้เรานั่งใกล้ๆก,กับประธานในพิธีนะครับมีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งเขาเขาอาวางดอกไม้ไว้ดอกกลาบไว้อ่า ไม่มีคนนั่งเสร็จแล้วเนี่ยพอ,อที่จะเริ่มพิธีอะไรเนี่ยแต่พิธีกรเขาก็ได้อธิบายให้ผู้เข้าร่วมฟังว่าเก้าอี้ที่ว่าแล้วมีดอกไม้นั่นก็เปรียบเสมอือนว่าแม้ว่าภัยไม่ได้มาแต่ว่าเสมอือนหนึ่งว่าไผ่มาร่วมพิธีกับเราด้วยเขาบรรยายให้ฟังถึงการมอบรางวัลน,นี้ให้กับไผ่เนี่ยเขาพูดถึงประเด็นไหนในกิจกรรมของไผ่ที่เมืองไทยนะครับเขารวบรวม เแล้วก็เพียนะเขาพูดนะพูดยาวด้วยแล้วก็ลงรายละเอียดได้ว่าไพ่เนี่ยเขาเป็นนักศึกษาอย่างไงแล้วเขาไปทํากิจกรรมกับชาวบ้านโดยร่วมกับกลุ่มดาวดินตั้งแต่รุ่นรุ่นพี่เขา <c oughs> พาลงไปศึกษาไปเรียนรู้ไปช่วยเหลือแล้วก็ร่วมกับชาวบ้านในการต่อสู้อย่างไรในหลายที่ตั้งแต่เมืองเลยโปรเตส <c oughs> แล้วก็หลายหลายที่เขาเขาไล่ราละเอียดเลยนะฮะ <c oughs> แล้วก มาโดนคดียังไงชูสามนิ้วยังไงเขาเขาเข,า,ขาบรรยายได้ยาวมากฮะอืมครับหลังจากรับรางวัลแล้วก็มีการพูดถึงมีการจัดกิจกรรมอะไรด้วยใช่ไหมครับในในวันเมื่อวานครับอืหลังจากรับรางวัลเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อเองต้องต้องพูดอะไรไหมครับในในเวทีเมื่อวานอ๋อเมื่อวานนี่ให้ให,ให้ให้คุณแม่เป็นคนพูดฮะอ็ครับเหมือนกับเป็นตัวแทนไทยในการที่จะสปีดเอ่อเรื่องเราการได้รับรางวัลหรือขอบคุณหรืออะไรพวกนี้ฮะแม่เป็นคน ่ะทำหน้าที่นั้นฮะครับครับได้ได้คุยไปแบบไหนอย่างไรครับเมื่อวานนี้ก็โดยรวมก็คือนอกจากขอบคุณแล้วก็เขาก็ได้บอกว่าสิ่งที่เขาจะพูดไปนั่นก็คือสิ่งที่เขาได้คุยกับไผ่มาแล้วเรียบเรียงรวบรวมมาสรุปแล้วก็เรื่องราวของเขาเพื่อ,เพ,อเพื่อมามาแม่ก็จะทําหน้าที่ถ่ายทอดแทนครับอาชับของเขา,ขเขาความรู้สึกความอะไรของเขาอ๋อครับแทนแทนไผ่ครับครับ แม่ไผ่เขาได้สรุปว่าประเด็นที่สําคัญที่ไผ่เขาเขาอยากพูดก็คือว่า mm hmm. เขาภูมิใจเขาดีใจที่เขาได้รับรางวัลนี้ mm hmm. แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากกว่ารางวัลก็คือสิ่งที่เห็นผลการต่อสู้ของภาคประชาชนในการที่จะขยับไปเพราะว่าไอสิ่งตัวนี้ไม่ใช่รางวัลของเขา mm hmm. มันก็คือเขาทําคนเดียวไม่ได้หรอกครับ เขาไปสู้กับเมืองเลยเขาไปต่อส well ู้กับพี่น้องเรื่องประชาธิปไตย N D M หรือดาวดีนหรืออะไรเขาเขาไม่ใช่คนเดียวแต่ว่ามันเขามีเพื่อนเขามีคนที่เห็นด้วยด้วยกันเพราะนั้นน่นะเขาเพียงเป็นตัวแทนของผู้ที่ได้รับรางวัลแต่รางวัลนั้นๆเนี่ยก็คือรางวัลของภาคประชาชนแล้วก็เป็นเพื่อนเขาครับอืมครับนัะท่สุก็คืออลริภาพสิทธิของเขานะครับอืมแล้วก็ของประชาชนครับครับ คนที่มาร่วมประชุมเมื่อวานนี้มีมีเยอะไหมครับคุณพ่อแล้วก็ oh, ส่วนใหญ่จะเป็น oh, <yeah. S 1> จากไหนอย่างไรหลายประเทศครับจนหญ่เป็นในเอเชียเป็นหน่วยงานองค์กรเกี่ยวกับสิทธิเรื่องประชาธิปไตยในเอเชียนะครับ mm. มีเครือข่ายของเยาวชนเอเชียเยอะเยอะมากคือถ้าพูดถึงเกือบว่าทั้งหมดในเอเชียเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเรื่องประชาธิปไตยฮะอืมครับครับแล้วก็พอพอรับประวันเสร็จมีเออ่ สื่อหรือว่ามีการสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมครับมีสื่อของเกาหลีใต้ให้ความสนใจถามคุณพ่อในประเด็นไหนอย่างไรครับเกี่ยวกับไปครับเอ,อสื่อเนี่ยคือเขาทางมูลนิธิเขาจัดให้จัดห้องมาให้ต่างหากก่อนพิธีรับรางวัลอคือเราให้สัมภาษณ์ก่อนเลยอ๋อครับเขาเขาถาม,ถามในประเด็นไหนอย่างไรบ้างครับ,บ,รบ,บรเอประเด็นเออเาย่อๆก็คือประเด็นที่หนึ่งเนี่ยว่ารัฐไทยเนี่ยให้ความสนใจ เกี่ยวกับ่ายที่จะมารับรางวัลนี้อย่างไรประชาชนไทยเนี่ยให้ความสนใจกับการที่จะให้ไทยได้ารับรางวัลควางจูอย่างไร<ม>ซึ่งผมก็ตอบไปแบบสั้นๆว่ารเรื่องรัฐไทยเนี่ยคงไม่ใช่เพราะว่าจากที่ผ่านม,มาไม่มีใครมามา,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 มาดูแลสนับสนุนเราอย่างไรเลย<ม>แลวนอกจากไม่ทาแล้วเนี่ยทูตไทยในเกาหลีก็ยิ่งพูดในทำนองดิสเครดิตไทยแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็กกพูดในทํานองเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องรัฐไทยมาดูแลไผ่ซึ่งเป็นคนที่ทําชื่อเสียงให้ประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะครับ mm hmm. ส่วนเรื่องของประชาชนเนี่ยเขาตื่นเต้นเขาถามไทยมาตลอดเวลาในการที่แต่ละาก้าวจังหวะยากในการแล้วเราก็วิดีโอส่ไปให้เขาดูเขาก็าดีใจมากเพราะว่าถือว่าไผ่เนี่ยเป็นตัวแทนการต่อสู้ประชาธิปไตยหรือสิทธิมนุษยชนของประชาชนที่ที่คิดในแนวแนวแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสนใจภาคประชาชนในส่วนนี้ mm hmm. มีมากกว่า รักไม่มีครอืมครับครับแต่ว่าสื่อเองก็ทราบจะไมครับว่าล่าสุดเนี่ยไผ่ต้องติดคุกด้วยเหตุผลอะไรหรือเลือด,ด้วยข้อหาอะไรครับก,ก็คุยครับ,รบผมเขาก็ถามมาผมก,ก็ตอบไปนะครับ,รบประเด็นล่าสุดก็ 112, ร้อยสิบสองแล้วก็ผมก็พุกในก็ไม่ได้ไปลงลึกในรายละเอียดของร้อ,อยสิบสองแต่ก็ผมในเรื่องของความเป็นธรรมแล้วก็สิ่งที่มันบางที ไผเนี่ยแต่ก็อาจจะถูกไม่รู้ว่าใครมองอะไรทํำยังไงผมก็บอกว่าถ้ามันมีเวลาที่ได้คุยบอกก็อยากจะคุยว่าไผก็ไม่ใช่ผู้ต่อสู้ของคุณหรือของใครในลักษณะนี้มันไม่ใช่เรื่องของเขาแต่ว่าเขาถูกรังแกและถูกกระทํานะครับก็ถือว่าเข้าใจก็ไม่ลงรายละเอียดมากอืมอืมครับในในมุมของคุณพ่อเองอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจสําหรับ ลูกชายที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อเพื่อประชาธิปไตยเพื่อเพื่อคนอื่นแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลไทยตอนนี้อาจจะไม่ได้มองอย่างนั้นอันนี้จะจะมีความลำบากใจไหมครับขนาที่กลับไทยเออจะถ้าถามลำบากใจผมไม่ลำบากใจนะครับผมก็รู้อยู่แล้วนะฮะรัฐบาลพด็ดการทหารเนี่ยเราก็เจอมาหลายหลายหลาย,ลายจังหวะจากโควิดเพราะนั้นเนี่ย <S <S รเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะใจอ่อนหรือใจไม่อ่อนแต่ว่า มันสําคัญอยู่ที่ว่าประชาชนใจแข็งแล้วก็สามารถที่จะอดทนต่อสู้เพื่อ,เพ,อเพื่อทําให้ตรงนั้นมันเบาลงหรือประชาชนแข็งแรงมากขึ้นอย่างไรอืมครับครับนอกเหนือจากเรื่องของการให้สมัมภาษณ์สื่อเกหลีใต้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องไปต้องบรรยายหรือว่าต้องไปพูดที่ไหนอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมฮะหลังจากรับรางวัลว,วันนี้วันนี้เราก็ได้ประชานิ้กาลยงเครือข่ายของเยาวชนเอเชียประชาธิปไตยเนี่ยเอเชีย ครับผมกับแม่ไผ่ก็ไปบรรยายมาประมาณชั่วโมงกว่าครับซึ่งเสร็จมาครับได้ได้พูดในประเด็นไหนบ้างครับในบรรยายแล้วก็ผู้เข้าร่วมฟังคําบรรยายให้ความสนใจในประเด็นไหนเป็นพิเศษอย่างไรครับประเด็นในเรื่องของอความเป็นมาของไผ่ในกวาในการสนใจในกิจกรรมการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนครับแล้วก็พูดเรื่องถามว่าเนี่ยถ้าจะ เคยห้ามเขาไหมในการทำกิจกรรมเหล่าที่จนเขาติดคุกผมก็ตอบโดยรวมว่าเอเขาไผ่เขาชินมาตั้งแต่สมัยพ่อไปอยู่กับท้องใบท้องเท้าหรืออะไรมุนชนแล้วก็สิ่งที่ไผ่ทําก็คือไปทําเพื่อประโยชน์ชาวบ้านแล้วก็สิ่งที่ไผ่ถูกถูโดนเนือคดีหรือว่าผิดกฎหมายนั้นผมก็บอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่กฎหมายไปทําเรื่องให้ไผ่มันผิดแล้วก็ผมไม่มีความจําเป็นที่ต้องไปห้ามเขาเพราะเขาไม่ได้ทําอะไรผิดแล้วก็ ้าเกิดว่าเขาออกจากคุกมาแล้วอะไรต่อไปถ้าเขาจะทําเรื่องราวพวกนี้ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ถูกไม่เห็นมีความจําเป็นต้องห้ามครับครับมีการพูดถึงเรื่องของแรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจของภัยกับการต้องออกมาต่อสู้ในเรื่องของสิทธิไม่ชนเรื่องอะไรแบบนี้ไหมฮะในในคาถามของสื่อหรือของของคนที่นี่ถามฮะผมก็ตอบไป,ไปโดยสรุปก็คือครับคำนองเดียวกันก็คือหลังจากที่เขา ไปทำงานกับชาวบ้านแล้วพวงนี้แล้วเนี่ยพอมีรัฐประหารมาแล้วเนี่ยเขาก็ถูกกดดันและไม่ไม่สามารถที่ดําเนินการต่อได้เขาก็เลยเกิดแนวคิดว่าประเด็นนี้สําคัญจริงๆก็คือรัฐประหารเพราะนั้นมันก็ต้องมาทุกคนก็ต้องมาดูเรื่องพวกนี้ด้วยไม่มันทำอะไรไม่ได้ครับครับรางวัลน,นี้มีความสําคัญต่อต่อภัยอย่างไรฮะและต่อคุณพ่อเองอย่างไรครับ ความสําคัญอย่างอย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็คือองไผ่หรือแม้กระทั่งผมเองก็คือว่าความสําคัญก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยสังคมถ้าสังคมไทยบางส่วนก็ยังได้รับรู้หรือสังคมต่างชาติหรือสังคมโลกอย่างน้อยได้รับรู้ว่าสิ่งที่ไผ่ทำนี่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้รายนะครับแต่ว่ามันจะไม่ตรงใจใครหรือไปขัดแย้งใครมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับโดยเฉพาะระบบอํานาจเพราะฉะนั้นเนี่ย เออรางวัลที่ได้มันมัน,ม,นมันก็ตอบคำถามนี้ได้ว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเกเรนะแล้วเขาก็<ๆ>ก็กิดในเชิงเชิงบวกนะแล้วแต่เพื่อสังคมเนั้นไอรางวัลที่เขาได้เนี่มันจะตอบคําถามตรงนี้ให้ไผ่แล้วเราได้นะครับครับครับจะเดินทางกลับไทยวันไหนครับคุณพ่อฮะน่าจะไปเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดมั้งฮะอืมครับนะแล้วก็ยี่สิบสองก็ต้องไปจุดสารอาหาร ครับ <อง S 1> ก็ <ไฟ S 1> ยังคงมีคดีอยู่เอารางวัลน,นี้มาให้ไผ่วันไหนนะครับท,ท,ที่ที่เรือนจําหรือติ่ก็นี่ไงฮะก็คือยี่2 2> สิบเอ็ดนี่ก็เห็นพี่น้องกับคนไทยซึ่งเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของรางวัลอย่างที่ผมว่าคเขาก็จะไปต้อนรับแล้วก็ยินดีกับรางวัลของของเขาของไผ่ครับ ซึ่งเราจะถือไปให้พี่น้องประชาชนที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็วันรุ่งขึ้นต้องไปสารทหารผมก็เอารางวัลน,นั้นไปมอบให้ไผ่ที่สารทาหารเลยอืมอืมครับก็ไายก็จะได้ชื่นชมกับรางวัลน,นี้ในวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมฮะอ่าไผ่ใช่ไหมครับใช่ครับอออืืใช่ครับครับ,รบแต่ยี่สิบเอ็ดนี้พี่น้องก็จะมารอรับเราที่สุวรรณภูมิกี่โมงครับวันที่ยี่สิบเอ็ดที่สุวรรณภูมิคงเย็นนะฮะเย็นอืม รประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนในเมืองกวางจูในเกาหลีใต้เรื่องของการต่อสู้กับอํานาจเผด็จการคิดอย่างไรครับคุณพ่อเองคิดอย่างไรแล้วก็เห็นการต่อสู้ของผู้รักประชาธิปไตยในเกาหลีใต้แล้วเมื่อเทียบกับประเทศไทยประวัติศาสตร์การต่อสู้มันมีความเหมือนความต่างอย่างไรครับ ครับก็เราก็ได้ดูนะครับแล้วก็โดยสรุปเราก็เราเห็น <c oughs> เห็นคือกระบวนการการต่อสู้ของไทยเราก็มีนะครับหลายหลายครั้งด้วยนะครับอของถ้ามาเียบเทียบของกวางจูก็บางอย่างมันก็ไม่ได้มีความต่างนะครับมไม่ว่าในการที่ร่วมมือกันไม่ว่ากลุ่มแม่บ้านหรือชวนรวมไม้เรื่องมือกันอะไรกันแต่ส่วนที่มันมีความต่างก็คือของเราเนี่ย เวลามันผ่านสิบสี่ตุลาไปส่วนหนึ่งก็อยากจะให้พิสูจน์ความจริงว่ามันอะไรมันเป็นยังไงหรือหกตุลามันเป็นยังไงแต่ว่าของเรามันใช้ระบบสังคมครอบว่ามันผ่านไปแล้ว <c oughs> อย่าไปฟื้นฝอยห,หาตะเข็บอะไรเลยอืไปข้างหน้าดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอตรงนี้มันก็จะถูกเงียบแล้วข้อที่จริงอะไรหลายๆอย่างไม่ได้ถูกรักษาหรือจะมาทําอะไรซึ่งต่างกอกกวางจูทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเขายังไม่หยุดในเรื่องของการพิสูจน์ความจริงอืมใช่ครับมีหลักฐานรายละเอียดอะไรเขาจะเก็บก็ยังยังเก็บต่อออืแต่ตอนนี้เออถ้ามามองตรงนี้นะเออมันมันไอการเก็บข้อมูลความจริงเพื่อมาพิสูจน์กันเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะมามาล้างแค้นอาฆาตใครแต่มนมันมันต้องมันพยายามนี่จะตอบในเชิงเหตุผลได้ว่าเออมันเป็นอย่างจริงจิงนะใครจะเถียงแล้วก็เถียงมาสุดท้ายมันก็จะทําให้ไม่เกิดการผลิตซ้ํา แต่เมื่อของไทยมันบอกว่าปล่อยไปเถอออย่าไปอะไรไปไปแล้วเขาลงอำนาจไปแล้วจะไปอะไรนั่นน่ะมันก็เลยเกิดหกตุลาตามมาไงฮะมันก็เกิดพฤษภาธมินไงฮะมันก็เกิดปีห้าสามมันจะเกิดหรือต่อไปมันจะเกิดไงเพราะว่าเราใช้นโยบายวิธีคิดกันว่าให้มันผ่านแล้มผ่านเลยแล้วตั้งต้นกันใหม่จับมือถือแขนกันใหม่มันก็จะไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิวัติรัฐะหารหรือใช้อํานาจของทหาร เอ่อเป็นใหญ่หรือราชการเป็นใหญ่ในกวางจูมันไม่น่าจะเกิดง่ายแต่ของไทยกเกิดได้ตลอดเวลาครับอืมครับดูเหมือนว่าธนาธิบ <c oughs> ดีเกาหลีคนใหม่ก็เป็นคนหนึ่งในนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ <c oughs> ใช่ครับ <c oughs> ่แล้วแล้วเขาก็มาร่วมงานนี้ด้วยใช่ไหมครับมาร่วมฮะแล้วก็ <c oughs> เขาก็พูดเรื่องราวบางส่วนของการต่อสู้พี่น้องกวางจูอย่างมากแล้วใช้เวลานานเลยกลางแดดแล้วก็เ <c oughs> อ่อ <c oughs> เขาจะไม่ยอมให้มีใครมาบิดเบือนประวัติศาสตร์ของกวางจู แล้วก,การต่อสู้อะไรเนี่ยเขาก็จะฟังแม้กระทั่งตอนนี้เขากำลังเถียงกันเรื่องตึกตรประวัติศาสตร์พึ่งถผลทางการก็จะเอาแต่พวกนี้ไม่ยอมเขาก็ยืนยันว่าไม่สามารถที่จะเอาไปจากประชาชนได้อืมครับแล้วก็การจัดก,กิจกรรมของเขานี่ก็มีคนเกาหลีใต้ไปร่วมงานกันเยอะใช่ไหมฮะอู้ยเยอะฮะเขาปิดถนนแล้วเด้อมันผู้คนออกมาแบบเหมือนจะเป็นงานของตัวเองอะ่ะอืมไม่ต้องใครเชิญใครหรือต้องว่างไม่ว่าง แต่ว่าการจะจัดงานแบบนี้ประวัติศาสตร์บาดแผลที่ยิ่งใหญ่ให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ในประเทศไทยคงจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมครอย่างที่คุณวิบูล์พูดมาแล้วยากมากครับยากเพราะว่าเราเราก็ยังไปคิดอย่างไอ้ระบบเก่าเรื่องผ่านแล้วผ่านเลยม, <laughs> มันก็เกิดขึ้นไปก็เกิดขึ้นไาก็ผ่านแล้วผ่านเลยอืหรือว่าการปองดองสมันฉันเพื่ออะไรมันมันไม่ใช่เรื่องราวที่ทุกอย่างขนาดที่ เพราะเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องมาออกลองสมัยแต่ก็เอาความจริงขึ้นมาคุยกันน่าจะไฟคีไถผมว่าหลังโกงมันก็มันมันก็จะน่าคน่าจะดีกว่าคับครับคิดว่ารางวัลสิทธิมนุชชนกวางจูที่ไผ่ดาวเด่นได้รับในปีนี้จะส่งผลต่อกลุ่มกิจกรรมเพื่อต่อสู้กับอำนาจเผด็จการในประเทศไทยเพื่อที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพและก็สิทธิมนุชชนในประเทศไทยจะมีมีพลังมากขึ้นแค่ไหนในประเทศไทยครับ ผมว่ามีมีมีส่วนนะครับเพราะว่าหลายคนในตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะพูดเรื่องราวของเกาหลีใต้กวางจูกับปถานการในประเทศไทยอันแปลว่าบางทีเหมือนเรารู้แล้วเราเป็นอะไรเขาเป็นอะไรแต่ว่าลงรายละเอียดไม่ได้หรือไม่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เกิดไอการขับเคลื่อนที่แท้จริง แต่ตอนนี้รู้สึกมันหยิบขึ้นมาไว้ทําไมเกาหลีเขาเป็นอย่างนี้แล้วมันยังไงในขณะที่เราก็มีปัญหาเรื่องระบบประเด็ดการที่มันกําลังมากขึ้นไปทุกทีเนี่ย mm hmm. ผมก็คิดว่ามีส่วนผ่ายได้รับรางวัลตรงนี้แล้วมันพูดเรื่องราวของการต่อสู้พี่น้องกวางจูเนี่ยเอถ้าหยิบประเด็นพวกนี้เอามาเผยแพร่การหรือมาเปิดวงคุยกันมากขึ้นเราก็จะน่าจะทําให้เราขี้คายไปในทางดี มากขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่สามารถได้ถึงครึ่งของกวางโจก็ตามฮะอืมครับครับส่วนหนึ่งก็คงแสดงความยินดีกับรางวัลนี้อีกส่วนหนึ่งก็คงต้องแสดงความรู้สึกอะไรนะฮะเศร้าใจสลดใจกับสิ่งที่ผ่ายดาวดินยังไม่ได้รับอิสรภาพจนถึงขณะนี้ด้วยนะครับคุณพ่อครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับครับคุณวิบูลย์บุญพัฒรทักษานะครับซึ่งก็เป็นพ่อของภัยดาวดินที่ได้เดินทางไปรับรางวัลนี้นะครับที่เมืองกวางโจอ่า ประเทศเกาหลีใต้นะครับที่ได้รับรางวัลสิทธิมิชนแห่งเมืองกวางจูประจำปี2560นะครับภายดาวดินซึ่งก็ได้รับรางวัลนี้ซึ่งเป็นคนไทยคนที่2นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ที่มีอายุน้อยที่สุดตั้งแต่มีรางวัลนี้ขึ้นมาซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวครับเราจะจบรายการในวันนี้ด้วยบทเพลงที่ชื่อว่าฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อนะครับซึ่งเป็นเพลงของวงสามัญชนนะครับและเพลงนี้ก็ถูกเปิดในงานวันรับรางวัลสิทธิมชน แห่งเมืองกวางจูของภยัยดาวดินเมื่อ18พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ ជួយໄປ Right? และคุณทั้งหลายเหล่านี If ้มันไม่เคยคิดจะฟังเยงของชาวบ้านเลยมันไม่เคยคิดฟังเของคนอย่าว่าแค่คนทั้งตำบลทั้งจังหวัดเลยแค่คนแค่อย่าไปพูดถึงเรื่องแค่คนเดียวเลยพี่สิทใจของคนเนี่ยไม่มีหรอกหนึ่งคือเราณกฎหมายต้องยืนยันว่าครูไม่ยอมรับกับ การรัศประหารหรือกฎการศึกหรือผลพวงที่จะตามมากจากกฎการศึกและสองคือผมคิดว่าเราต้องสร้างความเป็นธรรมกับสังคมให้มันปรากฏชัดอ่ะคือกฎหมายไม่ใช่ความยุติธรรมอเอา,าง่ายแต่ความยุติธรรมมันมีเพราะนั้นผมเชื่อว่านักกฎหมายรรมมมต้องแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมคืออะไร